สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมยิ่งนะครับ วันนี้นะครับวันว่างๆนะครับ หลายท่านสอบถามเข้ามานะครับ ถามหาเสือคาบดาบหนึ่งและสองนะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน เหรียญที่นิยมเป็นเหรียญหลักไปแล้วนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง วันนี้ก็เอามาให้รับชมนะครับ เท่าที่พอจะแบ่งปันได้นะครับ หายากครับตอนนี้ทุกเนื้อทุกรุ่นเลยนะครับ เรามาพบมาเรามาชมพร้อมกันดีกว่านะครับ ว่ามีเหลือกี่เหรียญนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจเนาะ เข้าไปรับชมได้เลยครับ ไปกันครับ เรามาเริ่มที่เสือคาบดาบหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ เสือคาบดาบหนึ่งตอนนี้นะครับ เหลือแต่เนื้ออาบทองพ่นทรายนะครับ รายการนี้ครับมีอยู่สามเหรียญตอนนี้นะครับ ท่านใดชอบก็ลองแคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาทางไลน์แล้วกันเนาะ นี่คือเหรียญเสือคาบดาบหนึ่งเนื้ออาบทองพ่นทรายรายการที่ต้นๆนะฮะรายการที่สิบสองนะครับสวยมากนะครับ คล้ายๆชุบทองโบราณนั่นแหละครับ ตัวเหรียญนั้นสวยนะครับนะให้ดูไกลๆนิดนึงนะฮะ จมูกร้อยเลยครับ จมูกร้อยเลยนะครับ องค์นี้แหมตรงกระหนกตรงเสมากระหนกตรงนี้ก็คือคมกริบเลยนะครับ ยันนี่คมๆดูง่ายนะครับ เหรียญแท้จะคมแบบนี้นะครับ เสือคาบดาบหนึ่งบล็อกหลังเสือคู่นะครับบล็อกหลังเสือคู่เท่านั้นนะครับ เสือหนึ่งนะครับ งานนี้ไม่มีลงยาแต่ว่าสวยมากนะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งเอ้ยอีกสองเหรียญสองเหรียญนี้อยู่ในเลี่ยมกรอบนะฮะเลี่ยมกรอบกันนะเลี่ยมกันน้ำนะ เช่นกันครับจมูกร้อยเลยครับ สวยมากนะครับ คมๆฮะเป็นเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ตอนนี้ถ้าเนื้อลงยาหรือว่าเนื้อแบบสวยๆนี่ก็พูดตรงๆว่า เริ่มจะหายากครับ ราคาก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็ท่านใดที่ยังชื่นชอบแล้วก็อยากสะสมก็ลองสะสมเนื้อเหล่านี้ไปก่อนได้นะครับ มีอยู่สามเหรียญนะครับ ในสามเหรียญนี้นะครับ ไปต่อกันกับไปต่อกันกับเสือคาบดาบรุ่นที่สองดีกว่านะครับ รุ่นที่สองมาถึงเหรียญรุ่นที่สองก็จะเป็นเอาเนื้อนี้ก่อนแล้วกัน องค์นี้เป็นเนื้อสัตตะนะฮะสัตตะล้วนๆไม่ลงยานะครับ เสือสองนี่ก็คือจะเป็นองค์หลวงพ่อครึ่งองค์นะฮะครึ่งองค์นะฮะหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับ ตรงนี้คมๆเหมือนกันเลย จมูกร้อยๆสวยๆแบบนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีเป็นบล็อกเสือคู่นะครับ เสือสองนี่มีทั้งเสือคู่และเสือเดี่ยวนะครับ นี่เป็นรายการพิเศษต่อพิเศษด้วยนะครับ แบบคลาสสิกคลาสสิกนะฮะต่อด้วยอันนี้เหมือนกันนะครับ เป็นเนื้ออาบทองพ่นทรายของเสือสองนะครับ ความคมนี่จมูกร้อยๆหน้าตาหลวงพ่อสวยมากนะครับ ด้านหลังก็เสือคู่เหมือนกันนะครับ เสือคู่เหมือนกัน รายการที่เอ้ยไม่ใช่รายการเลขโค้ดสองหกคมกริบนะฮะดูฮะคมๆนะฮะดูง่ายครับเหรียญแท้ดูง่ายนะครับเพื่อนๆก็เช่าหาก็ดูราคาเป็นหลักด้วยนะครับบางบางองค์ถูกเกินไปก็ก่อนที่จะดู เอ่ออะไรหลายๆอย่างก็ดูราคาด้วยนะครับราคามันเป็นสิ่งที่ล่อใจให้เราเช่าซื้อหาได้ง่ายบางทีนะฮะถูกไปก็พิจารณาด้วย อ่าไปสองเหรียญแล้วเนาะแล้วก็มาเหรียญนี้นะฮะ เป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะลงยาลายเสือดาวนะครับ อันนี้สวยนะครับใครชอบลงยาสวยๆแบบนี้คุยพื้นหลังด้วยนะ เนี่ยองค์นี้ก็จมูกลอยๆเลยครับเห็นไหมฮะ คมกริบ ทางนี้เลี่ยมกันน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับอ่านี่มาดูมาดูบ้างบล็อกเสือเดี่ยวนี่เขาเรียกว่าบล็อกเสือเดี่ยวหลังเสือเดี่ยวครับ เห็นไหมครับหลังเสือเดี่ยวนะครับอืมได้โค้ดสองแปด หลังเสือเดี่ยวเป็นแบบนี้นะครับ ดูเทียบกันนะฮะเสือเดี่ยวเสือคู่นี่ครับแตกต่างกันนิดนึงแตกต่างที่บล็อกนะครับ ต่อเลยครับ มาองค์นี้ครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับหน้ากากทองทิพย์อ่าเห็นไหม จมูกร้อยๆนะครับคมๆแบบนี้นะฮะใครชอบแบบนี้ นะครับกำลังมาแรงนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำหรือทองแดงผิวไฟอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะสวยมากนะครับ ตอนนี้ทองแดงมันปูนะครับเลขโค้ดหนึ่ง สามสองบล็อกเสือเดี่ยวดูคลาสสิกดีนะครับดูคลาสสิกดี นี่เห็นไหมครับสวยไหม คมนะฮะเหรียญแท้ดูง่ายครับเหรียญแท้ดูง่ายครับ หลายๆท่านคงเห็นในไลฟ์สดแล้วนะครับวันนี้ก็เลยนำหยิบมาหยิบจับมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เผื่อชอบก็แคปหน้าจอลงมาแล้วกันนะครับ อ่ามาอีกองค์หนึ่งครับ นี่นะทองทิพย์หน้ากากทองขาวลงยาสองสี อันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยนะ สวยมากด้วยนะครับสวยจริงๆเสือคาบดาบนี่สวยทุกรุ่นนะฮะดูครับ แหม ส่องกับแสงที่ได้มาเหมาะอย่างนี้มันใช่เลยนะฮะใช่เลยใช่เลย นะครับมาดูด้านหลังหลังอะไรหลังหลังเสือเดี่ยวด้วย นะครับหลังเสือเดี่ยวด้วยดูครับ คมกิ๊บนะครับเลขโค้ดห้าสี่อ่า มาดูอีกองค์ครับมาดูอีกองค์หนึ่งครับนี่ครับ นี่ อันนี้ทีเด็ดเลยครับลงยาราชาวดีครับลงยาราชาวดีลงยาจีวรนะครับ สวยๆแบบนี้ยาน้ำเงินนะครับจมูกร้อยครับอ่า คมๆนะครับดูมาดูบล็อกหลังนะหลังเสืออะไร หลังเสือคู่ครับหลังเสือคู่ กับเลขโค้ดเลขโค้ดอะไร สองห้าสี่ครับ เรียกได้ว่าสวยทุกองค์สวยทุกเหรียญนะครับเป็นเนื้อกลางๆล่างๆก็เก็บสะสมได้ครับทุกท่านครับนะแท้อยู่แล้วนะครับ ก็ นั่นแหละครับสรุปมาอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้ เหรียญเสมาเสือคาบดาบสอง หนึ่งและสองของหลวงพ่อพัฒน์นั้นค่อนข้างจะ เก็บ หาเก็บได้ยากนะครับต้องบอกเลยว่าหมุนเวียนในในตลาด เริ่มน้อยมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเสือสามก็จะออกมาแล้วนะครับแต่หนึ่ง สองก็ยังเล่นหาครับเล่นหาเยอะด้วยนะครับ ท่านใดชอบนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ หรือแคปจอนะครับ สนใจตรงไหนทักไลน์มาแล้วกันนะครับ แอดพระดีมีแอดด้านล่าง หรือจะดูในไลฟ์สดก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ วันนี้นะครับ ขอทุกท่านรวยๆเฮงๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ